สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับคลิปสหายฟิชชิ่งนะ วันนี้น้าหนวดมารีวิวรอกอีกหนึ่งตัวจากค่าย SEASIR ครับ ตัวนี้มีชื่อว่า SEASIR MANSORY ซึ่งก่อนจะมารีวิวกันเนี่ยนะครับ หลายๆคนคงได้เห็นแล้วนะครับ ที่น้าหนวดลงภาพถ่ายภาพนิ่งต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรอกตัวท็อปจากค่าย SEASIR เนี่ยที่ก่อนรีวิวเนี่ยน้าหนวดรอไม่ไหวนะครับ ก็เลยเอาไปใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วก็หาผลงานมาแล้วด้วยนั่นเอง ภายในกล่องของเจ้า SEASIR MANSORY เนี่ยนะครับ หรือว่าออปชันที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีแถม spool ตื้นให้ด้วยนะครับ ซื้อนี่จะมีทั้ง spool ลึกและ spool ตื้นแถมมาแบบนี้เลยนะครับวัยรุ่น เริ่มแรกนะครับ เรามาว่าด้วยเรื่องของความสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมโทนสีเทาเข้มนะครับ ในภาพเนี่ยหรือว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยสีมันอาจจะแตกต่างจากตัวจริงอยู่สักหน่อยนะครับ ในเรื่องของตัวไฟล์วิดีโอนั่นเองนะครับ แต่ตัวจริงของมันนี่งามมากๆนะครับ เป็นสีเทาเข้มนะครับ รอบๆตัวนั้นผมจะพาไปดูก่อนเริ่มต้นเลยนี่นะครับ รอบๆตัว แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปฟังสรรพคุณหรือว่าสเปคกระดาษกันอีกทีนะครับ ของเจ้า SEASIR MANSORY อ่ะดูรอบๆตัวสวยงามไหมล่ะครับ หลายๆคนคงบอกนะครับว่าเฮ้ยมันเหมือนกับรอกรุ่นนั้นรอกรุ่นนี้ใช่ครับ สินค้าจากประเทศจีนปัจจุบันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับ ออกแบบมาด้วยความสวยงามนะครับ และอิงความสวยงามเพื่อตอบโจทย์กับนานานักตกปลานั่นเอง นี่คือความสวยงามโดยรอบของเจ้า SEASIR MANSORY ขั้นตอนต่อไปนะหนวดจะมาอธิบายสเปควัสดุกันนะครับ ว่าเขาให้สเปควัสดุอะไรมาบ้างนะครับ ที่เห็นมันลอกไปนี่นะครับ คือน้าหนวดเอาไปใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ ตัว knob นะครับ หรือว่ามือจับแขนหมุนเนี่ยนะครับ ใช้เป็นวัสดุคาร์บอนนะครับ ต่อไปนะครับ handle หรือแขนหมุนเนี่ยก็เป็นคาร์บอนเช่นกันนะ ตัว Star Deck ก็เป็นคาร์บอนเช่นกันนะ ฟังไม่ผิดนะ มันคือสเปคตัวท็อปจริงๆนะครับ รวมถึงตัวซ้าย cover นะครับ ซ้ายขวาและตัว center frame นะครับ หรือเฟรมกลางเนี่ยนะครับ ก็เป็นคาร์บอนเช่นกันครับ นั่นคือสเปคที่เขาให้มานะ คือพูดง่ายๆมันก็คือคาร์บอนทั้งตัวนั่นเองครับวัยรุ่น ขั้นตอนต่อไปนะหนวดจะมาอธิบายเกี่ยวกับสเปคกระดาษของเจ้า SEASIR MANSORY ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับคาร์บอนทั้งตัวนะครับ สเปคที่ให้มานะ แล้วก็อัตรา gear ratio เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ต่อหนึ่งนะครับกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมเซตไว้ถึง แปดจุดห้า กิโลกรัม ฟังไม่ผิดครับ แปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็จำนวนลูกปืนนะครับ หรือว่าแบริ่งเนี่ยให้มาถึง สิบเอ็ดบวกหนึ่งนี่ ลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับ ที่ knob ก็มีนะเออแล้วก็ในเรื่องของฝาปรับหน่วงนะครับเป็นแบบสปริงด้วยนะครับนี่แล้วก็มีระบบหน่วงแม่เหล็กที่ให้มาถึงเก้าเม็ดนะครับเห็นอะไรสีส้มๆนั่นไหมครับในจำนวนลูกปืนสองลูกนะครับเขาแต่งลูกปืนซิ่งมาให้นะครับเป็นลูกปืนเซรามิกซึ่งจะอยู่ที่ตัวฝาปรับหน่วงนะครับและก็ตัวที่แกน spool นั่นเองซึ่งระบบหน่วงที่ให้มาเนี่ยเป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับวิธีการเปิดฝาก็เปิดง่ายๆและไม่ต้องกลัวหลุดด้วยนะครับมันมีสปริงเด้งอยู่นะครับนี่นะครับแล้วก็เป็นแม่เหล็กแบบเก้าเม็ดนะครับอย่างที่อธิบายไปนะครับแล้วก็สามารถปรับละเอียดได้ถึงสิบแปดระดับนั่นเองแบบนี้เลยนะครับก็ลองไปเลือกใช้กันดูแล้วกันนะครับว่ามันเหมาะสมอยู่ในระบบหน่วงจุดไหนสำหรับน้ำหนักเหยื่อแต่ละระดับนั่นเองลูกปืนเซรามิกที่แถมมาเนี่ยนะครับน้าหนวดได้ไปทดลองใช้แล้วนะครับแน่นอนว่ามันลื่นปื๊ดปาดแน่นอนนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นลูกปืนคุณภาพนะครับจากทางค่าย SEASIR ที่เขาได้พัฒนาและนำมาใส่ในรอกตัวท็อปของเขานั่นเองนะครับลูกปืนเซรามิกที่แถมมาให้เนี่ยทั้งสองลูกเนี่ยก็จะมีที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับแล้วก็ที่ตัวแกน spool ซึ่ง spool ที่แถมมาทั้งสองลูกเนี่ยก็จะใส่ลูกปืนเซรามิกมาให้แบบนี้เลยนะครับจัดกันไปเต็มๆ option แบบนี้สำหรับแบริ่ง สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับและมีลูกปืนเซรามิกแต่งซิ่งมาให้นะครับอยู่สองจุดรวมถึงตัวลูกปืนที่แถมตัว spool ที่แถมมาด้วยก็มีลูกปืนเซรามิกให้ด้วยเช่นกันครับส่วนเรื่องของ spool เนี่ยนะครับน้ำหนักเนี่ยสำหรับ spool ลึกเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด กรัมนะและ spool ตื้นน้ำหนักอยู่เพียงแค่ เจ็ดจุดสาม กรัมฟังไม่ผิดนะครับเจ้าสองตัวนี้เนี่ยถ้าทำการประกอบไปในรอกแล้วเนี่ยนะครับสำหรับ spool ตื้นนะพอประกอบกับรอกเสร็จแล้วเนี่ยน้ำหนักทั้งตัวรอกเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกกรัมฟังไม่ผิดนะโคตรเบาเลยนะตัวเนี้ยนะหนวดถือตีได้ทั้งวันเลยสบายๆแต่ถ้าเราประกอบกับ spool ลึกเนี่ยน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนี่แหละสเปคเทพๆนะครับถือตีกันได้ทั้งวันไม่มีเมื่อยนะครับแบบนี้อัดกันมาเต็มๆเลยนะครับสเปคต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่สเปคหลอกนะเป็นสเปคจริงๆที่ได้ทดลองและได้ชั่งน้ำหนักต่างๆเนี่ยพิสูจน์ดูแล้วนั่นเองสเปคกระดาษที่ว่าไว้นะครับเรื่องของอัตราการจุสายเนี่ยนะครับสำหรับสาย พี อี หนึ่งจุดห้า เนี่ยจุได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับและสาย พี อี สอง เนี่ยจุได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนั่นคือสเปคนะครับของ spool ลึกนะครับแต่น้าหนวดจะบอกครับตัวนี้ต่อให้เป็น spool ตื้นเนี่ยแต่เขาเป็นกึ่งตื้นนะครับกึ่งตื้นมันจะมีความลึกอยู่พอสมควรนะครับ spool เบามากนะแล้วก็จุสายได้เยอะด้วยฉะนั้น การใส่ spool ตื้นเข้าไปไม่ได้บอกนะครับว่าจุสายได้น้อยนะ มันยังคงจุสายได้เยอะอีกเช่นเคย แล้ว option เกี่ยวกับระบบเสียงล่ะครับน้าหนวดมาเต็มไหมอ้าวไปดูกันนะครับ ระบบ Star d a c นะครับ มีคลิกเสียงนะครับ ระบบปรับหน่วงเป็นยังไง มีคลิกเสียงเช่นกันที่ปรับคอน spool นะครับ และระบบเสียงยอดฮิตที่ทุกค่ายต้องมีหรือว่ารอกปัจจุบันตัว top top ต้องมีคืออะไร คลิกเสียงปลาลากก็มีมาให้เช่นกันครับ นี่ระบบเสียง surround จัดมาให้เต็มๆนะครับสำหรับเจ้า SEASIR MANSORY รอกตัวท็อปจากค่าย SEASIR จัดมาให้เต็มแน่นอนครับ ส่วนเรื่องของความลื่นไหลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับลื่นๆด้วยลูกปืนเซรามิกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับน้าหนวดได้มีการนำไปทดลองใช้งานแล้วด้วยเบื้องต้นนะครับไม่ใช่เบื้องต้นสิเก็บปลาช่อนมาโอ้โหเกือบยี่สิบกว่าตัวแล้วอ่ะนะครับสำหรับ MANSORY ตัวนี้นะครับถือว่ามันมือมากนะครับตีได้มันมือมากไม่ว่าจะเป็นเหยื่อปลายางนะครับกบยางนะครับหรือว่าหนอนยางต่างๆกบไม้ก็ตีสนุกสนานเลยนะครับแต่ว่าต้องจัดองค์ประกอบดีๆไม่อยากพูดเยอะครับเดี๋ยวมันจะต้องมีคลิปภาคสนามออกให้ชมกันอีกแต่น้าหนวดต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับด้วยสเปคเทพๆแบบนี้นี่แหละนะครับ เราต้องควรระมัดระวังและพิจารณาดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนำไปใช้งานไม่ใช่ว่ารอกออกมาแบบสเปคเทพแล้วจะไปใช้งานสมบุกสมบันทุกอย่างไม่ได้นะครับตัวเนี้ยน้าหนวดมองแล้วนะครับน่าจะเหมาะกับงานช่อนนะครับงานกระสูบอะไรประมาณนั้นนะครับมันมีความสนุกสนานในการส่งเหยื่อนะครับมันส่งเหยื่อได้ดีเดี๋ยวยังไงน้าหนวดจะทำนะครับคลิปเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งคลิปแน่นอนสำหรับการทดสอบภาคสนามนะครับหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าน้าหนวดแล้วมันเหมาะกับงานชะโดไหมถ้าเป็นงานชะโดน้าหนวดบอกก่อนเลยนะครับว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาครับมาถึงตรงนี้แล้วน้าหนวดทบทวนสเปคกระดาษให้ทราบกันอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้า SEASIR MANSORY นะครับช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับอัตราเกียร์ ratio นะครับ เจ็ดจุดสาม ต่อหนึ่งนะครับกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมที่ให้มาเนี่ยมีถึง แปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับแบริ่งหรือว่าลูกปืนเนี่ยให้มาถึง สิบเอ็ดบวกหนึ่ง นะครับและมี option ให้แบริ่งแต่งมาด้วยนะครับเป็นแบริ่งเซรามิกหรือลูกปืนเซรามิกนั่นเองนะครับที่ฝาปรับหน่วงและที่แกน spool นะครับและ body ทั้งหมดนะครับทั้ง frame เนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับ knob เป็นคาร์บอนแขนหมุนหรือ handle เนี่ยเป็นคาร์บอน Star d a c ก็เป็นคาร์บอนเช่นกันนะครับที่สำคัญมีคลิกเสียงปลาลากให้ด้วยนะครับ Star d a c มีคลิกเสียงปรับคอน spool ก็มีคลิกเสียงเช่นกันนะครับทุกอย่างอัดเต็มมาแล้วนะครับอยู่ในเจ้า SEASIR MANSORY ตัวนี้นะครับรอกตัวท็อปจากค่าย SEASIR ครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเจ้า SEASIR MANSORY นะครับรอกตัวท็อปอีกหนึ่งตัวนะครับจากค่าย SEASIR ที่น้าหนวดได้หยิบจับมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะผ่ารอกให้ชมกันเครื่องในเป็นอย่างไรนะครับและจะมีคลิปแยกสำหรับการทดสอบภาคสนามให้ทุกคนได้ชมเช่นกันนะครับแต่ในช่วงนี้น่าจะได้ชมกันแล้วแหละภาพนิ่งนะครับที่น้าหนวดได้พาเจ้า SEASIR MANSORY ไปหาผลงานกันนั่นเองนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปตำกันได้นะครับช่องทางตลาดออนไลน์ต่างๆมีขายแล้วนะครับสำหรับเจ้า SEASIR MANSORY นะครับใครที่ติดตาม TikTok น้าหนวดอยู่น้าหนวดก็นำมาให้บริการแล้วในร้านค้าของช่องสหายฟิชชิ่งนั่นเองนะครับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับใครที่เคยใช้แล้วสำหรับเจ้า SEASIR MANSORY เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ลงใต้คลิปให้น้าหนวดได้ทราบประสบการณ์การใช้งานกันนิดนึงแล้วกันนะครับใครที่อยากให้ปรับปรุงตรงไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคอมเมนต์นะครับสามารถส่งสารเล็กๆพวกนี้ไปถึงผู้ผลิตเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆให้มาเกิดประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างเรานั่นเองนะครับอ่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสหายฟิชชิ่งทุกคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้น้าหนวดกับเจ้า SEASIR MANSORY ต้องลาไปก่อนใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น